ครับวันนี้ร้าน the oak console นะครับพี่วันนี้จะมารีวิวนะครับ อ่าเป็นโตโยต้าครับโซลูน่า vios อ่าจากที่เห็นเนี่ยครับตรงนี้นะครับแผลเนี่ยเป็นจากการใช้งานนะครับ
ชี้เลย
สีหลุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยหลุดธรรมชาตินะครับนี้เป็นทุกคันครับทั้งวีโก้ทั้ง vios นะครับฟอร์จูเนอร์นี่เป็นนะครับ นี่เป็น vios ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูครับว่า เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ว่าพ่นสีมาแล้วเนี่ยเป็นยังไง ครับมีตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ ตรงนี้มีแผลตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ อ่านี่ครับตามที่เห็นนะครับ โอเคครับโอเคครับเชิญนะครับคุณโอ๊ค
เดี๋ยวเราจะพ่นให้ดูนะครับแบบที่ลูกค้าก็สงสัยกันว่าพ่นในรถพ่นได้จริงหรือเปล่าสีแข็งแรงหรือเปล่า นะครับขั้นที่หนึ่ง ดูนะครับ เหมือนเสกเลยให้หายไปเลยครับ โอเคครับ
โอเคนะครับ อันนี้นี่คือเราพ่นทับหมดแล้วนะครับ อ่านี่เดี๋ยวเรามาเกลี่ยกันอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือความแห้งนะครับ คุณโอ๊คลองจับเลยครับ แห้งแล้วครับผม
นะครับ แห้งไม่ติดมือเลย
ครับไม่ติดมือนะครับ ไม่มีสีติดนะครับ
แล้วก็มีจุดเล็กๆนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะฟรีแฮนด์ให้ดูโดยที่ไม่ต้องถอดนะครับ
ครับ ตรงนี้นะครับ
นะครับ
อ่าครับผม เสร็จแล้วครับ ครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากร้านด้วยนะครับ The oak Console นะครับผม อ่าติดต่อสอบถามให้รับคำปรึกษาได้นะครับ ทางไลน์ ไอ ดี นะครับ ข้างล่างลิงก์เลยครับผม โอเคขอบคุณครับ